ตอดทำไมอ่ะ เนี่ยทำแมวอย่างนั้นทำไมแกล้งแมวทำไม แมวอ่ะน่าสงสารนะรู้ไหม ถ้าไม่รักแมวอ่ะจะเอาแมวมาเลี้ยงทำไม ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
Oh no!
ได้สองตัวละ เออเจ็บนะ เออร่างกายมากมากนะ โดนนะโดนนะ เนี่ยทำแมวอย่างนั้นทำไมแกล้งแมวทำไม แมวอ่ะน่าสงสารนะรู้ไหม ถ้าไม่รักแมวอ่ะจะเอาแมวมาเลี้ยงทำไม ระวังเถอะทำแมวแบบนี้ ระวังกรรมจะตามสนองนะ เฮ้ยไร้สาระ กรรมตามกรรมตรงสนองอะไรตุ้ยไม่มีจริงหรอกเป็นเรื่องหลอกเด็ก เล่นดีกว่า ร้อนนะ ไอ้ตัวทำไมอ่ะ ตอบทำไมอ่ะ เฮ้ยหยุดตอด แม่จะตาย เขาก็หยุดตอดไง สวัสดีครับผมชื่อว่ายูโซดาครับผมจะมาเล่นกับน้องไบเบิ้ลครับผม มันงับ
Oh no!
กระดิ่งกระดิ่ ไม่คือง่าย ไม่มี จะเป็นแก วันนี้ จะเป็นปลาตาปลาลังไห้หรือปลาหัวละวันนี้ผมจะมาเล่นกับพี่ไบเบิ้ลนะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บไหมเนี่ยโดนอะไรอ่ะโดนแมวกัดเหรอใช่แล้วตุ้ย พี่เจ็บอ่ะตุ้ยเจ็บอ่ะพี่เจ็บอ่ะ
เดี๋ยวน้องไปเรียกมีก่อนนะ
พี่เจ็บอ่ะ พี่เจ็บอ่ะ มามีมันโดนแมวกัดอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นพี่ไบเบิ้ล
มันโดนแมวกัดอ่ะ
แมวกัดแล้วไปทำยังไงให้แมวกัดเนี่ย
มันไปเล่นกับแมวอ่ะ
แมวกัดโอ้ยเบลล่าคะไปเอายามาทำแผลพี่ไบเบิ้ลแล้ว
ได้ค่ะ
เร็วเร็วเร็วต้องไปทำแผลแล้วลูกดีนะเนี่ยโซดามันยังฉีดวัคซีนกันสุนัขมาบ้ามานะไม่งั้นเนี่ยหนูจะต้องไป ฉีดยารอบสะดือเลยไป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 ใส่ยากับน้องแล้ว เร็วเร็วเร็วลูกใส่ยาล้างแผลก่อนนี่ โซดานมาอยู่เนี่ยเห็นไหม
มาต้องเร็วเข้า
พี่ไบเบิ้ลน่ะไปแกล้งแมวหรือเปล่าครับลูก
ค่ะ
พี่เบลล่าเห็นพี่ไบเบิ้ลแกล้งแมวใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมพอลูกไปแกล้งมันเยอะๆอ่ะมันก็จะกัดลูกได้เลยนะเช็ดเลือดออกเร็วๆ เช็ดออกเลยค่ะ ล้างแผลออกเลย
โอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บตุ้ยอ่ะ โอ้ยเจ็บ
นี่โซดามาแล้วเห็นไหม อุ้ยโซดามาดูแผลที่โซดากัดไปเมื่อกี้อะ เห็นไหมว่าถ้าเราใจร้ายกับแมวอ่ะแมวก็จะกัดเราได้นะคะเด็กๆฉะนั้นอย่าใจร้ายกับแมวอย่าแกล้งแมวนะคะรู้ไหม ปิดแผลเลยค่ะลูก แปะแผลไปเลยนี่ โอเคทำแผลให้พี่เบิ้ลเสร็จแล้วนะคะเห็นไหมถ้าไบเบิ้ลไม่ทำอะไรโซดาโซดาก็ไม่กัดพี่ไบเบิ้ลเห็นไหม โอเคค่ะได้เพื่อนๆก็จบไปแล้วนะคะสำหรับละครสั้นเรื่องแกล้งแมวใช่ไหมคะก็เลยกรรมตามสนองพี่ไบเบิ้ลเลยเป็นละครสั้นที่สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะแล้วแผลที่พี่ไบเบิ้ลโดนโซดากัดเป็นยังไงคะลูก
ไม่เจ็บเป็นสีผสมอาหารอย่างเดียวครับ
เป็นแผลปลอมที่สร้างขึ้นมานะคะแล้วก็แปะสกอตเทป
โดยใช้สีผสมอาหารครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ พลาสเตอร์
แปะพลาสเตอร์เท่านั้นนะคะ
จริงๆแล้วไบเบิ้ลไม่ได้แกล้งแมวไม่รักแมวไม่ใช่นะคะเปิ้ลรักแมวครับ แล้วก็สงสารมันด้วย
แล้วก็แมวของเราชื่ออะไรบอกไปเลย
ชื่อโซดา
ตอนนี้ชื่อโซดาค่ะ ส่วนส้มฉุนไปข้างนอกแล้วค่ะ
อายุ1 ปีแล้วครับ สีมันสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ
จริงๆแล้วไบเบิ้ลเบลล่ารักแมวใช่ไหมค
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ะ
น้องรักแมวมากที่สุดเลยค่ะ
ยาย
ละครเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าอะไรลูก
อย่าแกล้งแมวค่ะ
แกล้งแมว
อ๋ออย่าไปแกล้งแมวเพราะว่าแมวก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักก็รักเราเราก็ต้องรักแมวเพราะเราเอาแมวมาเลี้ยงก็ต้องรักแมวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนละค่ะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย ถ้าไม่รักแมวจะเอาแมวมาเลี้ยงทำไม
ระวังเหอะทำกับมันอย่างเงี้ยกรรมจะตามสนองนะ
ระวังเถอะทำแมวแบบนี้เดี๋ยวกำตัง
ระวังกรรมจะตามสนองนะ
ระวังกรรมจะตามสมองนะ สนอง
กรรมจะตามสนองระวังกรรมจะตามสนองนะ
ระวังกรรมจะตามสนองนะ
Okay.